สวัสดีครับวันนี้เรามาทำบุญที่วัด
เจ้าหน้าที่ก็คอยดูอยู่
มาบไผ่ครับ นี่เรามาทำโรงทานนะครับ
ใครจะพร้อม ให้ทานเช้า
งานบุญกฐินนะครับ
ก็โดยประมาณจะ สนุกระทึก
มาร่วมทำบุญกฐินนะครับ
เพราะเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็มีความเข้าใจอยู่บ่อยๆ
ทำกฐินกันครับ
สองสามคำก็พออิ่มแล้ว
คนค่อนข้างมาเยอะนะครับ
แต่ละทานแต่ละทานเนี่ย จะตักมากคิดว่าอิ่ม
ครับสวัสดีครับ
หน้าทานของเราคนเดียวเดี๋ยวจะเสียใจ
ครับ คนค่อนข้างเยอะนะครับ
เพราะเจ้าหน้าที่ ก็บอกอยู่ประจำ ว่าที่ให้มากแล้ว เหลือ จะกิน เสียดายของนะ ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้เราก็ประคับประคองกันอย่าให้เสียเปล่า
คนก็เยอะนะครับมีแต่การทานกำลังกำลังมานะครับ
ถ้าอะไรเรามาตามใหม่ แต่จะขอใส่ถุงไปอย่าเพิ่งคิดที่หลัง แต่ใครใครรอความหวังใส่ถุงได้ก็ท้ายๆ
คนเยอะนะครับ
เราประมาณของเราให้พอดี ถ้าเราทำทานแบบรีบกลับเราจะเสียใจเสียดายของ ถ้าทานที่จะมีประโยชน์ก็ค่อยๆประคับประคอง ให้จะน้อยอร่อยมาเพิ่ม มาเติมได้ อันนี้เป็น ข้อที่ควรคิด
คนเยอะนะครับ
ในเรื่องของการทำทานบริการ
มาไผ่ครับ
ที่จอดรถก็ตามหน้าโบสถ์ใจนะ มีสถานที่อยู่ ถ้าโรงเรียนเขาเปิดบริการได้เลยก็ ขอ ใช้ที่สถานโรงเรียน
ไม่ยังกำลังเข้ามา
ช่วยกันดูกันแล้วกัน
คนมาอยู่เช้าอยู่ ก็แห่กฐินอยู่เลย
แล้วก็ คนที่เขาจะเอาอาหารไปทาน
อืม
ก็ ไปดูกันอยู่ใกล้ๆโดยเฉพาะข้างโบสถ์เขาเรียกว่าพุทธนียสถาน
โอ้ ลงลงทานเก้าสิบกว่าโรง ลงทานเก้าสิบกว่าโอ้เยอะมาก
บอกเตือนเขา ว่าควรจะสะอาด
เยอะ
ข้างโบสถ์เขา
คนที่เขาเอาตะกร้ามาใส่เห็นไหมเขาถีบจักรยานมาเขาจะเอาตะกร้าตะกร้าตะกร้ามา
ตรงนี้คุณนะ เป็นพุทธนียสถาน
แป๊บเดียวเพราะว่าแถวนี้มันคนเยอะไง
ที่ก่อนก่อนนู้นอาหารทานไปเต็มหมดเลยเก็บไม่ไหว
เออ เออ <laughs> คนมันเยอะ
เจ้าหน้าที่คงไม่ทัน
เดินดูหน่อยดิวัดพื้นที่วัดเออเที่ยวเที่ยวหน่อย
แต่ตรงกลางโบสถ์เก่าค่อยบอกกันไว้เป็นพุทธนียการขอให้สะอาดสะอาด
นี่ไง สถานที่วัดมาบไผ่ครับวันนี้ที่เรามาทำบุญ ทอดกฐินครับ งานทอดกฐินครับแล้วเราก็มาทำโรงทานด้วยครับ
ไปมาแล้วจะไป กราบไหว้ขอพร ด้วยกันก็แต่ที่ฐานที่โบสถ์เก่า
วัดมาบไผ่นะครับนี่อุโบสถครับ
ก็มีอนุสรณ์ไว้ให้คือพระประจำวัน
อันนี้น่าจะ
ไม่เกิดวันไหน อธิษฐาน ให้มั่นใจก็ไปนั่ง
ตามรอยพ่อครับ
ตรงพระประจำวัน พูดอย่างนี้คือชาวพุทธจะรู้ แต่ถ้ามาไม่รู้คือไม่ใช่ชาวพุทธ ก็ต้องระวังนะ ที่มาไม่รู้จักพระเนี่ยต้องระวัง ประเภทที่นับถือพระมากๆเนี่ยต้องระวังมากเลย
ของ เดี๋ยวเขาก็เปิดก็ต้องแห่กฐินตรงนี้
เอาไม้พระป่าใช่ไหม
ของเราอยู่ด้านหน้ากดเร็วอยู่หรอก
อยู่ ตรงบนศาลาแล้ว
ของเราอยู่ด้านหน้าเราก็แห่กฐินกันลูก เราแห่กฐินกับเขาก่อนได้บุญมาแล้ว
พวกประเภทนับถือพระมากๆแล้วก็ระวัง
ถวายกฐินก่อน
มันเดินเดินเดินดูแล้วตรงของไหนถูกใจมันก็ถือพุ่งไปเลยเนี่ย
มันเรียน งานครับวันนี้ วัดก็ไม่ใหญ่ครับ แคบๆหน่อยนึง
เรียกว่าพวกประเภทนับถือพระมากๆอันตรายมากตรงนี้
แต่สถานที่ดีนะครับ
ต้องระวังนะ แต่พวกที่นับถือพระพอประมาณเนี่ย
เห็นไหม
ก็จะรู้ว่า
ทับถือพระมากๆไม่ค่อยดี
ไอ้ตรงเนี้ย ควรสักการะบูชา
นั่นไง
หรือพระประจำวันเขาไหนเขาจะจำมั่นเข้าใจ คือมีว่าอยู่ในชีวิต
แต่ก่อน แต่ก่อนเขาจะตั้งตรงนู้นปีที่แล้ว เขาตั้งตรงนู้น แล้วคนมันเยอะไงปีที่แล้วคนมันเยอะไง
คอยช่วยกันดู
ปีที่แล้วคนมันเยอะ
มามากๆกันก็ระวัง กันไปด้วย
วันนี้ใครเป็นเจ้าภาพเนาะ
แต่เราก็สนุกให้ชื่นใจและไปได้ปัญญาด้วย
ไม่มีเจ้าภาพใหญ่นั่นแหละ
มาถึงลานวัดแล้วก็ขอให้เกิดปัญญา
อ๋อไม่มีใครตั้งองค์กฐิน
ดวงตาอันพิเศษ ให้ดีกับทุกๆคนที่มา
นี่ น่าจะบนวัดมั้ง
ส่วนอาหารเช้าของพระเณรนะ
น่าจะบนวัดอะ
พระเณรตอนนี้ เจ็ดก็ครึ่งแล้ว มาศาลาการเรียน
เฮ้ย เลือก
ทุกลูก
เลือกกินได้เลยกินอะไรตอนนี้เรา
เกิดมามาศาลาการเรียนทุกลูกจะฉันเช้า เออ พวกนั้น พวกวันมาแล้วทหารมาแล้วใช่ไหม ครับอ่าดังนั้นเดี๋ยวบนศาลาการเรียนเป็นหน้าที่ของพวกวันและทหารใช่ใช่ ใครพร้อมเพื่ออาหารทานก็บริการได้เลยแต่ไม่รู้จะประมาณกันนะทำความเข้าใจดีกับเกิดปัญญา สนุกกับการบริการก็คือความขยัน ทำบ่อยๆน้อยๆบ่อยๆครั้ง แต่ทำแล้วรู้สึกเสียดายต่อไปหลังก็ไม่คุ้มกัน
อุ้ยคนสวย เอ้าไม่รู้จักกันเลยเหรอ
แต่มีตัวอย่างที่ข่าวสารนะเราพยายามดูให้ดี
อุ้ย อะ
ที่ว่าโรงทานที่วัดไหนเขามาแย่งกันจนน่าเกลียด
ตังอยู่นะเพื่อนพ่อประเดี๋ยวนะตังให้แม่เบีย ตังให้แม่ไปเบิดเราเด้
ไม่ต้องหอมบริการล้มโต๊ะทิ้งไปเลย
เออ
ไม่ต้องไม่เสียดายผม
คนเยอะนะครับนี่ครับ
คือ เรื่องของมนุษย์
เยอะเลย
ดูสังคมต้องมี ระเบียบนะ ดูการบริการแบบสนุกสนุกนะ เอาความสุขเกิดขึ้นเป็นรางวัล
ตักมันพ่อน่ะนะกันน้ำยาตักหลายเนี่ยมันพ่อ ตักน้ำยามันพ่อเลย
แต่เวลาของพระเนรที่จะ อาหารมื้อเช้าขึ้นมาสลาการเทศนะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ